ให้กำลังใจคุณหยองลูกหยีสำหรับคุณหยองเองหลายคนต้องรู้จักกันนะคะในวันที่ 13 กันยายน 2565 ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่ามีดาราประสบอุบัติเหตุค่ะนั่นก็คือคุณหยองลูกหยีนั่นเองอายุ 57 ปีอดีตนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยค่ะชนวัวกลางถนนสภาพรถนั้นพังยับเยินเลยทีเดียวในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 3:30 น.ที่ผ่านมาค่ะทางด้านของร้อยตำรวจเอกธนพลซึ่งเป็นฝ่ายสอบสวนเองได้รับการแจ้งเหตุนะคะว่ามีรถยนต์ชนกับวัวบนถนนสายสระบุรีเพชรบูรณ์หลักกม. 43-44 หมู่ 9 ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกันนี้ก็ไปกับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดโคกสลุงซึ่งจุดเกิดเหตุนั้นก็พบเป็นรถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีขาวทะเบียน 8 กท 658 กทม สภาพด้านหน้าพังยับเยินภายในรถพบกับทางด้านของดารานั่นก็คือคุณหยองลูกหยีอายุ 57 ปีดาราตลกชื่อดังได้รับบาดเจ็บมีอาการเจ็บที่หน้าอกปวดศีรษะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งก็เป็นรถกระบะอิซูซุทะเบียนบห 6899 เพชรบูรณ์นะคะสภาพด้านหน้าก็พังยับเยินเช่นกันริมถนนยังพบวัวเพศผู้ตัวใหญ่ถูกชนนอนเสียชีวิตอยู่สอบสวนแล้วทางด้านของนายสาธิตอายุ 38 ปีคนขับรถฟอร์ดระบุว่าช่วงค่ำขับรถพาคุณหยองลูกหยีไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดเพื่อนรุ่นน้องที่ปรางนารายรีสอร์ทอำเภอเมืองลพบุรีก่อนจะเดินทางกลับบ้านพักที่อำเภอชัยบาดาลเมื่อที่เกิดเหตุขับด้วยความเร็วประมาณ 100-120 กม.ต่อชั่วโมงมีฝูงวัวประมาณ 10 ตัวเดินข้ามถนนคล้ายมีคนไล่ต้อน วัวตัวใหญ่เองก็วิ่งข้ามมาก่อนผมพยายามเบรกแต่ไม่ทันส่วนพี่หยองเองนั่งหลับมาที่หน้าซ้ายเพื่อนอีกคนนั้นอยู่ตอนหลังก็เลยบาดเจ็บส่วนรถกระบะก็ขับตามหลังมาด้วยความเร็วหักหลบรถผมก็พุ่งออกขวาชนวัวซ้ำพังยับไปอีกคัน ต่อมาเวลา 13 นาฬิกาผู้สื่อข่าวก็โทรสอบถามอาการหยองลูกหยีอีกครั้งกับในครั้งนี้อุบัติเหตุครั้งนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยคงมอดม้วยเสียแล้วตกใจหนักมากยังดีที่ลูกน้องมีสติตั้งใจชนวัวดีกว่าหักหลบไม่เช่นนั้นคงไม่รอดแน่เพราะถุงลมนิรภัยในรถนั้นแตกออกมาทั้งหมดถึง 6 ใบเลยประคับประคองรองรับกันกระแทกไม่ให้ได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้เดชะบุญที่รถกระบะไม่เสยซ้ำอุบัติเหตุครั้งนี้เจ็บเพียงเล็กน้อยแต่ที่เจ็บมากไปกว่านั้นคือรถคันนี้ลืมไปต่อประกันภัยเพิ่งจะขาดไปเมื่อไม่นานมานี้ที่สำคัญที่สุดจะผิดกับใครที่ไหนได้เพราะตั้งแต่เกิดเหตุนั้นไม่มีใครมารับผิดชอบกับการเป็นเจ้าของวัวเลยอยากวิงวอนตำรวจนั้นช่วยสืบเสาะหาเจ้าของวัวมารับผิดชอบซ่อมรถให้บ้างก็ขอบคุณนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะทางทีมงานก็ขอให้หายเร็วๆค่ะ